สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้จัดซื้อเสื้อแจกให้กับประชาชน แต่ว่าไม่ผิดกฎหมาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมการจัดซื้อเสื้อแจกให้กับประชาชนของเทศบาลแห่งหนึ่งเนี่ยจึงสามารถซื้อได้และไม่ผิดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของ ผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีของเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ ถูกคำสั่งให้ชดใช้เงินจากความรับผิดทางละเมิด กรณีการเบิกจ่ายงบประมาณในการซื้อเสื้อแจกให้กับประชาชนในงานประเพณีนะครับ ซึ่งมูลเหตุเรื่องนี้เนี่ย สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้เข้าตรวจสอบการเงินประจำปีของเทศบาล โดยพบว่าเทศบาลเบิกจ่ายเงินเพื่อซื้อเสื้อโปโลตามโครงการจัดงานเทศกาลกินผักจำนวน 750 ตัว และเสื้อโปโลตามโครงการจัดงานประเพณีไหว้เต่าอีก 600 ตัว รวมเป็นเงินเกือบ 200,000 บาทนะครับ ซึ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเห็นว่าเป็นการจัดซื้อโดยไม่ถูกต้องตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0307/ว 384 ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2536 เรื่องการเบิกจ่ายค่าวัสดุเครื่องแต่งกาย ซึ่งเป็นกรณีที่จะต้องได้รับอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดก่อน จึงให้เรียกเงินคืนจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเทศบาลเนี่ยได้ดำเนินการสอบข้อเท็จจริง ความรับผิดทางละเมิด และเห็นว่าผู้ฟ้องคดีในฐานะเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารประกอบฎีกาเบิกจ่ายเงิน ไม่ได้ตรวจสอบว่าการจัดซื้อเสื้อตามโครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นกรณีที่ต้องได้รับอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดก่อน จึงสามารถเบิกจ่ายเงินได้ พฤติการของผู้ฟ้องคดีถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เทศบาลจึงได้ออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดี รับผิดชอบ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในอัตรา30%ของค่าเสียหาย ผู้ฟ้องคดีก็คือเจ้าหน้าที่การเงินเนี่ยนะครับ ก็ได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่ง แต่ผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ยกอุทธรณ์นะครับ ผู้ฟ้องคดีจึงได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้ศาลเนี่ยเพิกถอนคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้เงินนะครับ คดีเนี่ยมีประเด็นในการพิจารณาก็คือ การดำเนินการจัดซื้อเสื้อแจกประชาชนตามโครงการจัดงานประเพณีท้องถิ่นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และผู้ฟ้องคดีได้กระทำละเมิดต่อเทศบาลหรือไม่ กรณีนี้เนี่ยศาลปกครองได้วินิจฉัยและสรุปนะครับว่า หนังสือกระทรวงมหาดไทยเรื่องการเบิกจ่ายวัสดุเครื่องแต่งกายดังกล่าวนั้นเนี่ย ได้กำหนดประเภทหรือรายการของเครื่องแต่งกายที่ใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งสามารถเบิกจ่ายได้โดยไม่ต้องขออนุมัติต่อผู้ว่าราชการจังหวัดและกำหนดให้เบิกจ่ายค่าวัสดุเครื่องแต่งกายที่ใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นอกเหนือจากรายการที่กำหนดไว้ดังกล่าวจะต้องขออนุมัติต่อผู้ว่าราชการจังหวัดให้พิจารณาอนุมัติตามความจำเป็นและเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ แต่โดยที่การซื้อเสื้อแจกประชาชนในโครงการงานประเพณีท้องถิ่นตามที่พิพาทนั้นนะครับไม่ใช่การจัดซื้อเครื่องแต่งกายในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยข้างต้น โดยนายกเทศมนตรีได้อนุมัติงบประมาณของเทศบาลในหมวดค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุประเภทรายจ่ายเกี่ยวกับการรับรองและพิธีการเป็นค่าจัดซื้อเสื้อประชาสัมพันธ์การจัดงานเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนสวมใส่เข้าร่วมงานซึ่งไม่ใช่กรณีที่ต้องขออนุมัติต่อผู้ว่าราชการจังหวัดก่อน นอกจากนี้เนี่ยการจัดซื้อเสื้อดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณตามโครงการการจัดงานประเพณีท้องถิ่นซึ่งจัดขึ้นทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่และสร้างความสามัคคีให้ในชุมชน อันเป็นการสร้างเอกลักษณ์ของประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น อีกทั้งงบประมาณที่ใช้ในการจัดซื้อเสื้อเนี่ยนะครับคิดเป็นร้อยละ 0.10 ของรายจ่ายทั้งหมดของเทศบาล ดังนั้นเนี่ยการจัดซื้อเสื้อตามโครงการดังกล่าวถือได้ว่าคำนึงถึงสถานะการคลังของเทศบาลแล้วว่ามีรายได้เพียงพอที่จะดำเนินการได้ นอกจากนี้เนี่ยยังไม่ปรากฏภาพกิจกรรมข้อความหรือรูปภาพที่มีลักษณะเป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานส่วนบุคคลและไม่พบว่ามีการทุจริตในการจัดซื้อดังกล่าวนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้ตรวจฎีกาเจ้าหน้าที่การเงินเนี่ยนะครับได้เสนอความเห็นต่อหัวหน้าหน่วยงานคลังว่าได้ตรวจสอบเอกสารประกอบฎีกาครบถ้วนถูกต้องแล้วจึงไม่เป็นการกระทำละเมิดต่อเทศบาลและไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่เทศบาลนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในกรณีเดียวกันนี้เนี่ยก็ได้มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในฐานะปลัดเทศบาลและนายกเทศมนตรีในการอนุมัติเบิกจ่ายเงินดังกล่าวซึ่งถูกคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเช่นเดียวกัน และศาลปกครองก็ได้พิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งเช่นเดียวกับผู้ฟ้องคดีนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่การเงินที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพราะถือว่าการดำเนินการซื้อเสื้อแจกประชาชนในโครงการดังกล่าวสามารถกระทำได้นะครับตรงนี้เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 165-166/2563 นะ